ก็
ขอดู
เนี่ยฮะก็คือเขาเป็นภูมิแพ้แล้วเขาก็ได้ใช้แล้วเขาก็ดีขึ้น
ก็อย่าพี่ตี๋เนี่ยได้มาบอกว่าขอร่วมสร้างความดีกับเรา เพราะงั้นเนี่ยอยากให้พี่ตี๋ได้ได้พูดสักนิดนึงว่าทำไมพี่ตี๋ถึงตัดสินใจที่เลือกว่าอยากจะมาช่วยเราทำสิ่งนี้
ก็ก็ได้ได้ศึกษามาหลาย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 ยี่ห้อนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจมาเลือก Space Air Flow เนี่ยก็คือก็ได้เห็นศักยภาพของของเครื่อง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเห็นความตั้งใจของทีมงานที่ที่มีเรื่องจิตอาสาอยู่ด้วย แล้วเราก็เห็นเราก็ได้ทดลองใช้จริงก็เริ่มจาก ที่ทำงาน เกือบทุกท่านได้ใช้โดยเฉพาะ นายครับก็ก็ได้ใช้แล้วเราก็ได้ได้ลองใช้แล้วก็ ให้ลูกใช้เริ่มแรกก็คือห่วงลูกเพราะลูกยังยังเล็กแล้วก็ ยังยังยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็
ขอดู
เนี่ยฮะก็คือเขาเป็นภูมิแพ้แล้วเขาก็ได้ใช้แล้วเขาก็ดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นเลยก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันของจริงนี่เราก็เลยว่าเออ ก็ลองดูครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือได้ ได้ใช้แล้วก็เห็นผลก็เลยอยากจะบอกต่อสุดท้ายว่าเออทีมงานก็มีเรื่องจิตอาสาแล้วก็มีความน่ารักในการ service mind แล้ว ของก็คุณภาพดีมีคุณภาพหลังการขายมีบริการหลังการขายมีอะไรทุกอย่างก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆวันแรกเมื่อวานตัดสินใจคุยกับพี่ทางพี่เอกพี่ลีเนี่ยแหละ ก็ก็ตัดสินใจก็ขายได้ทั้งหมดสี่สิบเอ็ดเครื่อง
โอ้โห
<laughs> ภายในวันเดียว
ยอดมากน่ารัก
สี่สิบเอ็ดเครื่องเพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำเป็น
น่ารักมาก
business เราจิตอาสาเราอยากให้ทุกคนมีใช้เพื่อที่จะ เป็นด่านหน้าของของของการ
ความป้องกันถูกต้อง
การป้องกันดีกว่าเราจะไปเป็นและเป็นแล้วแล้วค่อยมารักษา
อืม
สู้เอาตัวเนี้ยไปป้องกันซะดีกว่า
อืม
ก็เลยเป็นเหตุที่ ที่ที่จะมาช่วยพี่อ่าเริ่มต้นวันแรก
เริ่มต้นวันแรก สี่สิบเอ็ดเครื่องสุดยอดมากค่ะสุดยอดมากค่ะ
<laughs> ครับ ก็ก็ยินดีฮะก็คิดว่าน่าจะจะได้ทำไปตลอดเพราะว่า เห็นความสัมพันธ์ของเครื่องแล้วอยากให้ให้ทุกคนได้ใช้จริงๆ
ค่ะ
ครับ
โอเค